มาค่ะ คันปากยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยากพูดถึงเทศกาลวาเลนไทน์สักนิดหนึ่ง ส่วนใหญ่วาเลนไทน์เนี่ยนอกจากแบบว่าคนมีคู่ก็ไปเดินห้างกันแล้ว
เออ
ส่วนใหญ่คนที่แบบตัดสินใจแต่งงานเรียบร้อยแล้วจะจดทะเบียนกันที่บางรักคุณผู้ชมค่ะ แต่ละปีเขาก็จะมีไฮไลท์ที่พิเศษนั่นเองนะคะ บางรักรอบนี้ค่ะเขาเตรียมจัดงานจดทะเบียนสมรสสุดพิเศษนะคะณอีเวนต์ฮอลล์ชั้น บี หนึ่ง ศูนย์การค้า Jewelry Trade Center สีลมนี่เองค่ะ ในการจดทะเบียนนั้นว่าพิเศษแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ ครั้งนี้ปีนี้จะเป็นการจดทะเบียนที่จะได้ลุ้นทะเบียนสมรสทองคำเขาให้แบบพิเศษพิเศษเลย สิบสี่ ฉบับค่ะ คนโสดขอยกมือขอค้านได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมมีแต่คนมีความรักถึงจะได้ล่ะ น่าจะมีแบบว่าทะเบียนขึ้นทะเบียนคนโสดทองคำอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อ้าว คุณไปกำหนดวันเองเลย <laughs> อันนี้มันวันแห่งความรัก วันของคนมีความรักมีคู่ ถ้าคุณไม่มีคุณก็ไปกำหนดวันเองของคุณ
โอ้โห มันโดนตรงนี้เหรอ
ไม่แน่คุณอาจจะมีแฟนคลับเยอะ
อ้า
วันวันวันคนโสด
อ๋อเออ
น่าจะมีคนแบบไปร่วมงานเฉลิมฉลองกับคุณอะอาจจะล้นฮอลล์
จริงแต่ปีนี้ปกติวันแห่งความรักเนี่ยเวลาเขาจดทะเบียนอ่ะเขาจะมีแบบชายกับหญิง
อ่า แอล จี บี ที คิว สมรสเท่าเทียม
มาแล้วเหรอ
เอ้ย
อืม
คู่นี้รอไม่ไหวแล้ว คู่นี้บอกรอถึงวันที่
ค่ะ
สิบสี่ ไม่ไหว
เออ
คู่ของคุณจักรภพเพ็ญแขอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่นะฮะกับคุณสุไพรพลช่วยชู
ค่ะ
จูงมือกันไปจดทะเบียนที่สำนักงานเขตบางรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ครับ
อื
นี่หวานเจี๊ยบ
ม
คุณทักษิณไปร่วมเป็นสักขีพยาน
ค่ะ อืม
ผู้ว่าชัชชาติไปร่วมแสดงความยินดีด้วยนี่เห็นไหมเออจริงๆรอสัปดาห์หน้าก็น่าจะได้เนาะ
อืม ก็ได้แล้ว
ไปแบบว่าวันวาเลนไทน์เนาะแล้วก็ไปที่บางรักอยู่แล้วด้วยแต่อย่าเลยเพราะว่าเดี๋ยววันนั้นคนจะเยอะไง
อืม ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเมื่อวานเลยนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ